I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Mutant Monster Fight เจ้าสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ตัวกลมต่อสู้ นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ เราจะได้ทำการใช้มือแล้วก็ใช้ขากลายพันธุ์อันหลากหลาย ติดเข้าไปบนตัวสัตว์ของเรา เพื่อใช้ในการต่อสู้กับศัตรู เดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ของเรานั้น จะมีหน้าตาที่แปลกประหลาดแล้วก็มีพลังการต่อสู้ที่แปลกขนาดไหนกันนะ ไปรับชมกันได้เลย มาเลยเพื่อน ตอนนี้ติด โอ้โหแขนเข้าไป <laughs> ว้าว รอก่อน ชึบ ลุย ไปเลยเพื่อน 3 2 1 สู้เลยจ้า เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ต้องต่อยศัตรูให้โดน นี่ ชนเข้าไป ต่อยเรื่อยๆครับผมอุ้ยแขนมันเริ่มขาด นี่โอ้ยโดนมั่ง เด้งเป็นลูกบอลเลยเพื่อน <laughs> อุ้ยอุ้ย มานี่ โอ้โหตายเองอุ้ยได้เงินตั้ง 1,500 ครับผมถ้าดูโฆษณานะเดี๋ยวเราก็สามารถอุ้ยเลือกตัวละครตัวอื่นได้ครับผม เจ้าแมวอุ้ยจระเข้ นี่เจ้าหมาอุ้ยแล้วก็เจ้าแมวน้ำมีพลังการต่อสู้ที่แตกต่างกันแต่ละตัวอย่างเจ้าตัวแรกนี่ติดได้อุ้ย8แขน8ขาครับผมเฮ้ยนี่มันแขนแมว มีหมัดครับผม นี่มันขาสี่เหลี่ยมเฮ้ยแล้วก็อุ้ยมือไมน์คราฟก็มีดูโฆษณาปลดล็อกได้ด้วยเอาเป็นว่าคราวนี้นี่เดี๋ยวเราขอทำการปลดล็อกแขนแมวก่อนละกันนะไปเลยเพื่อนโอ้ยการติดตั้งที่ยากลำบากเราจะติดให้ทั่วลำตัวกันเลยโอ้โหแขนขาเยอะเป็นพิเศษลุย มาเลยเพื่อน <laughs> สัตว์ประหลาดลูกบอลเด้งดึงโอ้ย อุ้ยเป็นไงโดนไปหลายตุ๊บ เก็บเงินไปเยอะๆเพื่ออะไรเอ่ยเบื่อน้องแมวแล้วนะลองมาใช้เจ้าจระเข้กันบ้างครับผมต่อไปแขนขาที่เราจะมาใช้แขนนักมวยติดตั้งแขนนักมวยเลยเพื่อนเฮ้ย ชึบเหมือนรู้เลยว่าเราต้องติดตั้งบริเวณตรงไหน นี่ทั้งหมดให้ครบ4ขาครับผมแล้วก็ตรงท้องตรงแบบว่าข้างๆเจ้าจระเข้นี่ติดตั้งได้ถึง10มือกันเลยทีเดียวเฮ้ยชึบ ลุย มาแล้วเพื่อนไอ้เข้ หมัดนักมวย ว้าย เดี๋ยวเราจะต่อย โดนด้วย สองหมัดลองเพิ่มพวกขาเข้าไปกันบ้างดีไหมเอาละติดตั้งขาเข้าไปกันบ้าง จะติดให้เป็นขานี่มันยากเฮ้ย <laughs> นี่คราวนี้เน้นรอบลำตัว พลังขาโจมตี 3,000 นี่เอาติดตั้งโดนที่เดิม กระจายเยอะๆสิ power 31,000 ลุย แกตายแน่คราวนี้ โอ้โห โดนไปโคตรแรง <laughs> คู่ต่อสู้อ่อนแอเหลือเกิน คราวนี้ก็เปลี่ยนแบบว่าสิ่งมีชีวิตตัวอื่น เอาเป็นเจ้าหมาชิบะก่อนละกัน แขนโดราเอมอน ติดให้มันสวยๆนี่ยากเกิน เอาละตอนนี้เจ้าหมาชิบะ <laughs> แม่เหมือนกบเขียด นี่กลางหลังทั่วลำตัวจริงๆ ติดได้ตั้ง 12 แขนนะผม กลายเป็นสัตว์ประหลาดอุ้ยเจ้าหมาชิบะพันแมงมุมลุยโอ้ย 20,000 กว่าครับผมพลัง มาเลยเพื่อน ยืนนิ่งๆให้มันมาต่อย อุ้ย เฮ้ยมาดิ นี่คอยต่อยรอบลำตัวครับผม อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันต่อยเราไม่เลิก ไอ้ เข้าไปฟาดมันเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไปแล้วเพื่อน เฮ้ยพลังหมัดของเรานี่ต่อยมันไม่โดนสักที นี่เอาคืน ปลดแขนมันออก มาเข้าไปต่อย นี่พุ่งเข้าไป สุดท้ายตายซะ ลองใช้แขนแปลกๆอันนี้กันบ้าง โอ้ยแขนอะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าโคตรจะเหลี่ยมกันเลยนะเนี่ยอุ้ยเบลเลอร์เทอร์ครับผมมาเจ้านี่ติดตั้งได้ตั้ง15อันนะผม ปรืบ นี่อุ้ยโอ้ยเอาใหม่เอ้าต้องมาติดตั้งใหม่เลยเพื่อนเลื่อนผิดว้าวรอบลำตัวครับผม <laughs> ประหลาดเหลือเกินแกจงตายซะ เข้าไปโอ้โห แขนฉันเยอะเข้าไปปั๊มมัน มาอย่าร้องอย่าร้องโดนไประเบิดเฮ้ยเปลี่ยนสถานที่ใหม่ในการต่อสู้ปลดล็อกน้องหมูกันบ้างแขนที่เราจะมาใช้ปลดล็อกพวกแขนไมคราฟมาใช้กันบ้างดีไหมแขนไมคราฟมากับน้องหมูติดอย่างยากเลยเพื่อน <laughs> เอาแบบว่ารอบๆลำตัว17แขนกันเลยทีเดียวติดทีก็พลัง 2,500 นี่ก็แทบจะรอบลำตัวกันแล้วนะเนี่ยเฮ้ย สุดท้ายลุย แขนไมครับสังหารเหยื่อครับผมว้าวน้องหมูไมครับ นี่โอ้ย เด็ดขามัน มาคราวนี้ก็อุ้ยน้องหมูนี่มีแบบว่าหลายสีซะด้วยเอานี้ก่อนเงินไม่พอผมตัวนี้ก่อนละกันเจ้าหมูดำตะขอโจรสลัดแล้วก็ขาโจรสลัดครับผมปึ๊บตะขอโจรสลัดด้านหน้านี่อาวุธของโจรสลัดใส่สลับสลับกันไปทั้งขาแล้วก็ตะขอ เรานี่ตกแต่งให้เหมือนปลาปักเป้าตลอด ตั้ง20อันมันจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้สุดท้ายนะเพื่อนลุย ว้าสู้กับเจ้าจระเข้ตะขอโจรสลัดเหมือนกันอุ้ยแต่เราติดตั้งเยอะกว่า พุ่งเข้าไปเหมือนเดิมโอ้ยกระเด้ง ปลดล็อกเรื่อยๆมาสุดท้ายจู่โจม ตัวสุดท้ายเจ้าแมวน้ำเดี๋ยวเราก็จะผสมหลากหลายอย่างเข้าไปเลยละกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้อันนี้ก็มือขุดแร่ไมคราฟนี่ดาบไมคราฟครับผมจากนั้นก็มีขา ติดสัก2อันแล้วก็อันนี้ฟรึบติดให้มันหลากหลายหน่อยจืบแขนโดราเอมอน แล้วก็นักมวยโอ้โหตัวนี้นี่ติดได้เยอะเกินความหลากหลายไม่ต้องพูดถึงน่าจะเพียบครับผม <laughs> นี่แขนของคนดำแขนของคนขาวเฮ้ย เรียบร้อย ว้าแขนพิลึกเต็มตัวครับผม นี่โอ้ย มาดิ เฮ้ยเราเป็นสายตั้งรับ นี่จู่โจมได้ด้วย เข้าไป <laughs> ฮ่าเรียบร้อยนี่คราวนี้ติดแต่แขนคนอุ้ยสายจู่โจมด้านหน้า ติดด้านหน้าไปซะเยอะ เฮ้ยเด็ดขา เด็ดขาโอ้ย กระเด้ง โดนพลังหมัดที่รวมพลังต่อยอย่างโหดเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมฆ่าเวลาที่แปลกกันเลยใช่ไหมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะก็เพลินๆสนุกกันไปแปลกๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อคราวหน้านะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ